Digi Life Gadget วันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ gadget ดีกว่านะครับ
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือตัวฟิล์มกันรอยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกันรอยสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตก็ตาม
ครับ ทุกวันนี้เนี่ยใครซื้อเรียกว่าซื้ออ่าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต้องมีฟิล์ม
ค่ะ ถูก
อืม
เพราะทุกคนกลัวเรื่องเดี๋ยวจะบอกเฮ้ยเป็นรอยหรือเปล่าเดี๋ยวจะแบบอันนู้นนี่นู่นนั่นกลัวใช่ไหม
ต้อง อืม
ฮะ
ครับ
แต่ผู้หญิงอย่างอิงอะติดฟิล์มกระจก <laughs> จริงๆ
เพราะว่าต้องต้องมอง
ถูกต้อง ทุกวันนี้ก็ติดฟิล์มกระจกอยู่
อ่า ก็คือเป็นฟิล์มแบบที่มันแบบสะท้อนแสงเหมือนกับใช้แทนกระจกได้เนอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีฟิล์มหลากหลายรูปแบบเนอะก็มีฟิล์มใสฟิล์มด้านบางคนเนี่ยติดเพื่อป้องกันหน้าจอเป็นรอย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนก็ติดเพื่อป้องกันหน้าจอแตก
แต่พอช่วงนี้นะครับหลายคนเองเริ่มพูดถึงว่าเฮ้ยเรามองเรามองหน้าจอบ่อยๆเนี่ย
อืม
อืม
สายตามีปัญหาหรือเปล่าหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการพูดถึงเยอะเรื่องของการใช้ฟิล์มตัดแสงตัด
กับ
ค่ะ
อืม
แสงสีฟ้าด้วย
อืม
แล้วคนก็แล้วมันเกี่ยวอะไรแสงสีฟ้าทำไมอะไรฮะหลายคนเริ่มมีคำถามมากมายนะครับ digi life เองก็เลยบอกว่างั้นเราไปคุยคุยกับโฟกัส
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแบบแบรนด์ที่ผลิตฟิล์มฟิล์มตัดแสงนะครับ
รายใหญ่ ค่ะ
ครับ
ตัดแสงสีฟ้านี่แหละครับว่าข้อมูลอะไรมาคุยกันพร้อมกันเลยนะครับ
อืม
อืมครับผม
นี่เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบ blue light cut ซึ่งจริงๆ แล้วคือเขาบอกว่ามีผลการวิจัยทางการทางการแพทย์นะคะ ออกมา confirm เลยนะว่าแสงสีฟ้าเนี่ยเป็นอันตรายต่อสายตาของเรา
ต้องต้องต้องอธิบายผู้ชมนิดนึงฮะแสงสีฟ้าไม่ได้สีฟ้านะฮะ
อืม
อืม
คือคือไอ้คำว่าแสงสีฟ้าเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้อุปกรณ์สีฟ้าข้างๆฉันไม่เอา
อ่าคือเหมือนกับว่าตัวแสงที่มาจากหน้าจอเนี่ยมันก็เป็นสเปกตรัมก็คือจะมี
ไม่ได้ อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ
จะมีย่านย่านตั้งแต่ย่านย่านสีแดงไปถึงย่านสีฟ้าอะไรเงี้ย
ถูกต้องอันนี้มันจะอยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงห้าร้อย นาโนเมตรอืม
อืมที่วิจัยออกมาแล้วว่าช่วงนี้แหละที่เป็นอันตรายต่อสายตาโดยตรง
อันตราย ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าใครจ้องนานๆจะมีปัญหาว่าโอ้บางทีตาพร่าหรือเอาง่ายๆฮะจอประสาทตาเสื่อมเร็ว
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่ะครับก็
ก็คือนี่เรียกว่าเรียกว่าเป็น gadget ยุคใหม่เนาะ
อ่า
สำหรับคนที่บอกว่าติดหน้าจอทั้งวันนะมันก้มหน้าก้มตาดูทั้งวันเนี่ยก็เอาตัวนี้มาช่วยว่าอย่างน้อยๆก็ช่วย
อืม
save สายตาเราเพราะว่าทางการแพทย์ก็บอกมาแล้วว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบว่าเป็นแสง pure ๆเลยเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อสายตาเรานะ
ผมผมว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ปกครองหลายคนจะเริ่มเริ่มกังวลต้องบอกงี้ฮะเพราะว่าสมัยก่อนถ้าเราเด็กๆเนี่ยนะครับผู้ปกครองบอ
อืม ค่ะ
อ่ะ
กว่าอย่าดูทีวีเยอะเดี๋ยวตาเสีย
อ่
ใช
แต่ตอ่นนี้กลายว่าทุกคนต้องดูหน้าจอแล้ว
า ซึ่งจริงๆเหมือนกัน
อืม
ซึ่งจริงๆเหมือนกันแต่เราก็ไม่เคยไปหาฟิล์มกันรอยมาติดหน้าจอทีวีเราอะไรเงี้ย
ติด
ไม่เคยเลย เราติดเป็นกระจกด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าสมัยก่อนพ่อแม่ผมมีติดแบบเหมือนที่กรองแสง
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่าใช่ไหมเพราะว่ากลัวแบบว่าลูกจ้องนานๆเลยเดี๋ยวตาพร่า
อ่า เฮ้ยผมจำได้สมัยยุคเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นจอใหญ่ๆแล้วก็แบบต้องเอาไอ้กระจกกันแสงมากันอีกด้านอีกชั้นหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ่า
เกิดไม่ทัน
ใช่
นี่
นะครับแต่ไม่เป็นไรโอเควันนี้นะครับเรามีเรื่องของการติดฟิล์มตัวหน้าจอแล้วเพื่อตัดแสงสีฟ้าแล้วนะ
<laughs>
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวมีชุดอุปกรณ์เดี๋ยวต้อง test ให้ดูด้วย
อ่าครับ
อืม
นะครับ
ผมก็คือนี่คือชุดอุปกรณ์นะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับที่ทางโฟกัสเนี่ยก็เรียกว่าทำ set up ขึ้นมานะครับ
อ่าฮะ
อืม
ข้างในกล่องตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นหลอดไฟ black light
ค่ะ
ฮะ
หลอดไฟ black light เนี่ยก็คือเป็นหลอดไฟที่เราอาจจะเห็นในธนาคารอะ
อืม
อืม
ที่เอาไว้ส่องธนบัตรหรือว่าส่องลายเซ็นในสมุดบัญชีอะ
ดูลายน้ำอะไรอย่างงี้
อ๋อ ดูว่าของจริงของปลอม
นะครับ
อ่า
ซึ่งไฟ black light เนี่ยเป็นไฟที่ให้แสงย่านสีฟ้าเนี่ยโดยตรงเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการทดสอบครับว่านี่คือถ้าเกิดเราลองส่องธนบัตรดูนะครับก็คือใช้ตัว black light เนี่ยส่องมาแล้วเห็นลายน้ำขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวฟิล์มโฟกัสรุ่นนี้แหละครับรุ่น
ค่ะ
blue light cut ที่ตัดแสงสีฟ้าเนี่ยล
อ่าฮะ
อืม
องสอดเข้าไปอยู่ระหว่างตัวหลอดไฟ black light กับธนบัตรเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันตัดไฟ
ค่ะ
ยู วี ออกหมดก็คือตัดไฟ black light เนี่ยออกหมดเลยนะครับ
อืม
แทบจะไม่เห็นลายน้ำบนธนบัตรแล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าตัดตัดสีฟ้ามันมันต้องบอกนิดนะฮะหลายคนเข้าใจว่าตัดแสง
ค่ะ
ฮะ
สีฟ้าคือสีฟ้าหายไม่ใช่นะฮะ
คือสีฟ้ายังอยู่
ไม่ใช่ฮะคือภาพถ้าเกิดในในตัวรูปเนี่ยมีสีฟ้าเนี่ยเราก็ยังมองเห็นนะสมมติว่าเราดูหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ฮะ
ติดฟิล์มนี้ปุ๊บมองไม่เห็นสีฟ้าเลยไม่ใช่นะฮะ
แบบเอ้ยรูปท้องฟ้าสีฟ้าหายไป
กลาย
ไม่ใช่นะ
กลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
กลายเป็นคนตาบอดสีไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะผมว่าหลายคนกลัวแบบว่าติดดีไม่ติดดีเพราะว่าเดี๋ยวติดมาปุ๊บ
ไม่ใช่แบบนั้น
เฮ้ยฟ้าหาย
แล้วภาพจะเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็บอกว่าภาพเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับภาพไม่ว่าจะเป็นเกมหรือต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นน้อยมาก
ฮะ อืม
อืม
คือแบบถ้าถ้าคุณถ้าจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเกิดขึ้นซ้ำไป
ใช่ครับแต่ว่าทางการแพทย์ก็คือเรียกว่ามันมันมาไม่ถึงสายตาเราจริงๆ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าในขณะที่ภาพต่างๆยังมองเห็นสีสันที่สมจริงอยู่ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ใช่นะครับก็บอกว่านี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครมีตัวแบบว่าไปติดฟิล์มมาแล้วนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็เราแลกเปลี่ยนเราก็ได้ว่าใช้จริงแล้ว work เป็นยังไง
เออคือแบบว่าสามารถใช้ได้นานขึ้นไหมคือจากที่
อืม
อ่า
เคยรู้สึกว่าดูแล้วสายตาเนี่ยพร่าหรือว่าล้าเนี่ยนะครับดีขึ้นหรือเปล่าอาการต่างๆเหล่านี้
นะครับผม
จริงๆคนที่ติดเกมหรือว่าติดดู
อืม
YouTube อะไรเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยนะ
ครับเพราะมันต้องดูนานเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ดูหนังเรื่องนึงดูซีรีส์เรื่องนึงเนี่ยโหจ้องจอกันนานมากนะครับก็ควรจะเหมือนกับว่าเป็นห่วงเรื่องสายตาของเรา
ถูกต้อง อืม
นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณฟิล์มฟิล์มกันรอยโฟกัสนะครับที่เรียกว่าให้อุปกรณ์มาแล้วก็ตัวฟิล์มตัดแสงสีฟ้านะครับที่วันนี้มาเล่าสู่กันฟังในช่วง
ค่ะ
Digi Life Gadget นะครับ